คุยกับใครกับใครเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าฮะ
พี่ เฮียอะไรครับ
สวัสดีครับผมลอเรนฮะมาจากสิงคโปร์
ลอเลน
ลอเรนสิงคโปร์
ลอเลนมีนามสกุลไหมคนสิงคโปร์
ลอเรนตันครับ
ลอเลนตัน
ครับผม
嗯，
ตันนี่เป็นแซ่หรือเป็นอะไรครับ
แซ่ครับแซ่ตันก็แซ่
ลอเลนตัน
เฉินตัน
ถ้าตันนี่ออกภาษาไทย
เฉินเฉิน
แซ่เฉิน
ตันตันตัน
แซ่ตันอันนี้เป็นน้องชาย
ตัน นี่เป็นร้อนใช้ที่เมืองจีน ปักกิ่งเป่ยจิง
ปักกิ่ง
ปักกิ่ง
เป่ยจิง
南京ปักกิ่ง
ปักกิ่งเป็นน้องชายแท้ๆหรือ
啊，北京。
ไม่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 รับเธอเป็นพี่น้อง
เป็นถือเป็นน้องไปเจอกันยังไง
เจอกันที่พระเครื่อง
เจอพระเครื่อง
ใช่
นี่เขามาทำพระเครื่อง
เขาทำพระเครื่องเป็นน้องชายผมมาช่วยผม
นี่ก็ทำพระเครื่องเหมือนกัน
ผมทำเหมือนกัน
พระเครื่องสองอันนี้ต่างกันตรงไหน
ไม่
ไปเผยแพร่ที่ต่างกันยังไง
โอเค คือเรื่องของเรื่องเขาก็อยู่ในเมืองจีนก็ที่ทั่วไปที่เขารู้เนาะ
ครับ
มีพระที่เขานิยมกันก็คือผีเสื้อ ที่ผ่านมานะ
อาจารย์กิษณะครูบากิษณะ
นี่ผ่านมา ที่แบบว่าเขาบูมมากบูมมากบูมมากมาก
บัตเตอร์ไฟ ครับผม
แล้วก็มี อะไรนะ จิ๋วเหวยหูอ่ะ จิ๋วเหวยหูก็มีหานเก้าหานเก้าหาน
หมาจิ้งจอกเก้าหาง
มาจริงกว่าห้าหาน นี่คือเขาเล่นกันอยู่ในประเทศจีนเมื่อ 10 ปี
ครับ เป็นเครื่องรางที่เล่นอยู่ในประเทศจีน
ใช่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 แล้วก็มีคนจีนเนี่ยมารับพระจากวัดวัดวัดแล้วไปขายก็เหมือนกันแต่สำคัญที่ช่องขาย
ครับผม ครับ
ยากมากเพราะว่า
ช่องขายพระในเมืองจีนยากมาก
คือเขาไม่มีไม่
ให้เขาทำไงให้เขาอธิบายฟัง
问题就是说在中国啊，
嗯，
开抖音卖佛牌容易吗？
不容易啊，
เพราะว่าถามว่า
不容易啊，
อยู่ประเทศจีนอ่ะถ้าเปิด
因为这个文化是起源于泰国呀，它不是发展于中国的呀。所以说，中国人要去懂一个泰国的文化，需要一个时间的一个周期啊，
อ๋อ
去了解它。
บอกว่าถ้าพระเครื่องอยากให้คนจีนมาเข้าใจเนี่ย โดยได้มาเรียนรู้เนี่ย มันไม่ได้แล้วกลัวจะมาเรียนรู้เนี่ย ก็ยังไม่มีเลย ที่ผ่านมาที่ขายก็มั่วๆ
เดี๋ยวก่อนที่คนไทยไปขายเมืองจีนเนี่ยมั่ว
ไม่พูดถึงคนไทยเราพูดถึงคนไทยคนจีนแล้วคนไทยจะไปขายยังไงเราไม่รู้แต่ว่าคนจีนจะขายอย่างขายมั่วๆแล้วก็ยังขายได้
คนจีน เดี๋ยวก่อนทำไมกล้าพูดอย่างนั้นว่าขายแบบ ขอให้เป็นลูกรักขายได้เลย
ขอให้ไปรู้เราขายได้เลย ไม่ว่าเขาจะอย่างนั้นก็คือตามนั้นเขาก็เน้นเป็นกลุ่มเน้นเป็นคนเยอะเข้ามาเฮฮาซื้อไปก็จบ
ครับผม
แต่ถ้าถามว่าจริงๆจังๆถูกทาง ก็ยังไม่มี
ทำไมถึงบอกว่าตลาดเมืองจีนยากมากเพราะว่าถ้าพูดถึง
ยากมากโอเคคือตัววิ่งเนี่ยคุณต้องเอาบัญชีของชื่อตัวเองบัตรต้องเป็นคนจีนถึงคุณจะ ลงมาสมัครได้
ครับ
แล้วเวลาคุณเปิดอยู่ในตัววิ่งคุณต้องเห็นหน้า ไม่ใช่คนเปิดไม่ได้นะดับทันทีปิดทันทีเลย
อ่า ปิดทันทีเลย
ปิดทันทีเลยเขารู้โทรศัพท์อะไรรู้หมดเขาเข้มงวดโดยที่เขาใช้ AI
อ่า
คุณพูดภาษาแบบอยู่เมืองจีนนะถ้าคุณบอกว่าพระเครื่อง โดยภาษาจีนกลางฝัวผาย
อ่า
จบ จบ
ใช้ไม่ได้ประโยคนี้ถูกห้าม
ครับปิด คุณโดคุณไลฟ์อยู่ดูดีๆปิดเลย
มันปิดโดยอัตโนมัติ
ปิดอัตโนมัติ
เขาจะใช้คำอะไรแทนพระเครื่อง
ไทยผาย
ค่ายผายแปลว่าอะไร
ไทยประเทศไทยไทย
อ่า อ่า
เครื่องไทย
อ่า
เครื่องไทย
ไม่มีคำว่าพระ
ไม่มี ไม่ได้
AI จับไม่ได้
จำไม่ได้แล้วคุณจะไปโชว์พระเครื่องพระบูชาองค์หนึ่งอยู่นานๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
เป็นข้อห้าม
ข้อห้าม
เอาแล้วเขาบอกว่า
ไม่ให้ส่งเสริมเผยแพร่ศาสนา
อ่า
แต่คุณต้องมีวิธีการพูด คุณต้องวิธีการเปลี่ยนแปลงก็คือคุณต้องทำให้ไม่เหมือนการเผยแพร่ศาสนา
เนี่ย
คุณต้องทำให้เขาจับจุดไม่มีผิดถ้าคุณจับจุดคุณผิดคุณผิดเพราะว่าคุณคุมไม่ได้ อยู่ที่อยู่ดีๆคุณก็โดนปิดเลย
อ่ะยังทำไมเขาถึงกล้ามาทำ
เพราะว่าเขาเห็นช่องทาง
ไม่เขาทำเนี่ยเขาคิดยังไงในการหลีกเลี่ยงพวกนี้
เอา ก็ต้องหาวิธีเขาก็พูดแบบมีวิธีพูด
อ่า
เขาต้องหลีกเลี่ยงแล้วก็ให้โชว์ก็ดูหน้าต้องมีวิธีถ้าคุณอยู่ตรงอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกเหมือนผมอย่างนี้ผมเปิดไม่ได้ผมไปที่นู่นเปิดไม่ได้
โดนปิดเองเลย
เพราะว่าหนึ่งผมไม่ใช่คนสิงคโปร์คนที่นู่น ผมจะเปิดบัญชีก็ต้องเปิดแบบบริษัท
อ่า
มันก็ต้องลงทุนเยอะ คุณทำโตอิงไม่ใช่คุณจะเปิดแล้วก็ไปได้นะ
ไม่ใช่เหมือนเมืองไทย
ไม่ใช่
เมืองไทยนี่สมัครได้ฟรีเลย
ฟรีแต่ถ้าคุณไม่ลงทุนในการโฆษณาคุณก็อยู่อย่างนั้น
ครับอ่ะแล้วเขามีรายได้ยังไงครับ
เขาก็ต้องไปโฆษณาแล้วก็การพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆจนคุณอื่นมา
ครับ
แค่นั้นเอง จะไปโฆษณาไหนมากมายไม่ได้
ในช่องเขามีเผยแพร่อะไรบ้าง
ก็เผยแพร่ผม เขามาจับมือกับผม
ไม่เผยแพร่ของอย่างเดียวไม่เผยแพร่เรื่องอื่น
เผยแพร่เรื่องพระเครื่อง
เรื่องพระเครื่อง
แล้วก็ความรู้ของเขาพาออกมารู้จากข้างนอกให้เขาเผยแพร่ไปเองให้เขาเห็นแต่ตาเอง
อันนี้เขานี่สามารถส่งไปนู่นเมืองจีนได้โดยตรง
ใช่ครับ โดยตรงเลยครับ
อย่างมาทำงานประกวดนี่ได้ประโยชน์ตรงไหน
ก็พามาดู นี่คือครั้งแรกเขาไม่เคยมา
เขาไม่เคยมา
ไม่เคย พาเขาแม่ปล่อยให้อิสระไปดูไปชงเองไปอะไรเองข้างนอกเขาจะไม่ปล่อยผ้ายังไงอะไรให้ไปรู้เอง
ครับ ไม่รู้เอง อ่ะเดี๋ยวขอดูรายการหน่อย
ครับผม
แล้วเราจะมาดูรูปแบบรายการที่ไปเผยแพร่เมืองจีน
哎啊，你的抖音的东西给他看一下，怎么做
นี่นะครับ เราจะมาดูรายการนะครับว่าเขาเผยแพร่กันยังไงนะครับ
啊？
นี่นะครับใครบอกว่าพระเครื่องเข้าเมืองจีนนะครับทำเฟซทำ "ยูทูป เข้าเมืองจีนนะครับ
什么怎么做？他问什么意思？
你要再给他看呢，给他看他抖音有没有人在做吃饭呢，
นี่นะครับ
在做抖音啊，给人家播啊，
有啊，啊，
นี่คือช่องคนอื่นนะเขาก็ทำอะไรอยู่
ครับผม
เขาจะมีวิธีแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
นี่โตวิง
抖音
抖音
TikTok
TikTok
，TikTok Chinese TikTok。
ครับ ผม นี่นะครับ
เมืองจีนเขาเรียกว่า抖音เขาเรียกไม่ได้ TikTok เขาเรียกว่า抖音
ครับผม
แต่ออกมาจากจีนเขาเรียกว่า TikTok
ออกจากจีนเรียก TikTok
ครับ
อ่ะแล้วถ้าที่ของเขาไปลงเขาคืออะไร
นี่ของอ๋อเขาคือเหมือนทั่วไปช่องของคนอื่นแต่เขาจะเปิด
แล้วดูช่องของเขา
อ๋อเขาต้องเปิดอันนี้要看你的播
看我的播，我都下播了，怎么看播？
啊อยากให้เขาออนไลน์อีกทีเหรอ
ครับ
อ๋อ
哦，
อ๋อนี่เขาเป็น
人家叫
你跟他说抖音是中国制造的，所以抖音
ออนไลน์ เขาไลฟ์สด TikTok
但是现在要看你怎么做，要看你怎么
在中国这方面是特。那我这会儿没法播，我都刚下播，我怎么播呀？
哦
没法播，不好播，播不了。
เขาต้องออนไลน์
卖米卖。
ต้องออนไลน์เดี๋ยวให้คุณดูนี่给他看你是谁啊给他看
ครับ
啊
ที่ออกอากาศไปแล้ว
，It's my friend.
เนี่ย
นี่
It's no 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 video no video no video. It's superstar. This superstar.
อ๋อ เอาออกไม่ได้
没太没太superstar
อ๋อ
没有นี่ของเขาเองแล้วเขาจะ
没太。梁家辉照片不能让他拍的，拍完之后家辉哥找我事儿都。
没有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 不是没事不要这样
นี่นะครับ คือมี
嗯。
เขาจะมีการ
ลิขสิทธิ์มีลิขสิทธิ์หมด
ไม่เขาอยู่กับดาราเนาะอันนี้กินรูปดารารูปดาราฮ่องกง
ครับผม
猜猜猜猜猜。
แต่เขาก็ขึ้นเริ่มมา
ครับผม
ที่ TraiThep เขาเพิ่งเริ่มอะไรเขาเพิ่งเริ่มหมด เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เอง
ครับผม
ทุกอย่างก็เพิ่งเริ่ม
แล้วทำไมชวนมาทำ อธิบายฟังหน่อยว่าจะร่วมประโยชน์ร่วมทุนหรือร่วมทำกันยังไงครับ
อ๋อร่วมกันก็คือเขานับถือผมเป็นพี่แล้วก็
ครับ
เขียนด้วยกับผม
ครับผม
แล้วก็ผมก็จะจัดพระให้ถูกทาง แล้วจะถูกทางให้ไปเมืองจีนให้ได้แล้วก็ทางถูกต้องถ้าเราทุกวันนี้มันไม่มีทางถูกต้องมันก็ยังไงก็คุยมาคุยไปก็เป๊ะหมด
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีความถูกต้องเข้าไปก็ทำให้สำเร็จ
แล้วคนจีนที่มาไลฟ์สดหรืออะไรเนี่ยเขาจะไปลักษณะเดียวกันไหมที่เขาไปซื้อพระ
โอเคอย่างเงี้ย
ครับ
คือตัวเองเราเพิ่งเริ่ม ตัวเองเขาจะหาพวก คนที่มี ลูกค้าเยอะๆอยู่ในมือเนี่ย
ครับ
มารวมกับเขาแล้วไปเรียนรู้ให้ถูกต้องก่อน
ครับ
แล้วค่อยไปแผ่ แล้วทุกวันนี้ผมก็เอาทุกวันนี้นะถ้าเราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีอะไรของยี่ห้อตัวเองเราก็ไปไม่รอดซึ่งตรงนี้ผมจะมีเว็บไซต์ของผม
ครับ ครับชื่ออะไรครับ
สยามสมเด็จ .com
สยามสมเด็จ .com จะเป็นเว็บไซต์ที่ไปเมืองจีน
เว็บไซต์ของเราเองแล้วก็จะเอาพระทุกองค์เข้าไปอยู่ในที่เดียวกัน
และ ครับ
แล้วเอาเขาไปแผ่แล้วให้คนที่มาเรียนรู้เราไม่ชวนใครมาซื้อพระเช่าพระเลยนะ
ครับ
ผมเราชวนให้เขามาเรียนรู้
อ๋อ
แล้วเวลาเขาเห็นพระเขาจะเลิกเอง เข้าใจไหม
ครับ
แล้วส่วนที่ผมมาพูดตรงๆ คุณจะพายคุณจะขายคุณต้องนึกถึงว่าคุณจะขายยังไงคุณจะขายได้
ครับ
คุณต้องยอมให้เขาได้
ครับ
ถ้าเขาได้เขาจะปล่อยให้คุณ
อ่า
แล้วราคาที่คุณยอมได้ก็จบ
ครับ
นี่คือความคิดของผม
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนปล่อยในราคาที่ผมพอใจ
อ่า ครับ
เขาเอาครึ่งหนึ่งไป
ครับ
จบ
เดี๋ยวถามหน่อยว่ามีคนบอกว่าใน มีคนพยายามปล่อยข่าวว่าในเมืองจีนทำสมเด็จส่งมาขายเมืองไทยเรื่องจริงไหม
ไม่จริงหรอ
อ่า
ไม่จริงหรอใครจะทำได้
เพราะอะไร
ใครจะทำได้ ใครจะทำได้
ครับ
ทำของใหม่หรือของเก่า
ทำของใหม่ให้ดูเก่ายาก
ใครทำได้ยังไม่เคยเห็นเลย
ยังไม่มีใครเห็นนะครับใครที่ปล่อยข่าวนะครับว่าพระสมเด็จมาจากเมืองจีนนะครับ
ไม่ ต้องไม่เราเอาไว้เมืองไทยดีกว่า
อ่า
เราไม่ต้องพูดถึงไหนเขาที่ได้ยินว่าที่ไหนที่ไหนมีใครทำปลอมเก่ง
ครับ
มีแต่พูด
มีแต่พูด
ไม่เคยเห็น
ครับผม
ไม่เคยเห็น
ครับ นี่นะครับ ก็มาคุยกับคนจีนนะครับยากนะครับการทำพระสมเด็จใน
ไม่มีหรอก
คำว่าพระนี่ถูกต้องห้ามเลย
ไม่ได้พูดไม่ได้เลยครับ
พูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้
นี่นะครับ
ต้องมีวิธีการเล่นนะคุณถ้าไปเล่น งงๆเข้าไปคุณก็โดนเตะออก
แปลตรงๆนี่โดนเลย
โดนเตะออก เข้าไม่ได้เลยแล้วโอเคละหนึ่งนะอันที่สอง
นี่นะครับ
การเงินคุณจะจัดการยังไงอ่ะเอา คุณขายได้คุณก็เอาไม่ออก
ขายได้แต่เอาเงินเขาออกมาทำไม
เอาไม่ได้เลยเอาไม่ได้เอายังไง
ครับ
คุณไม่มีร่วมมือกับเขาคุณจะเอามือยังไงเงินก็เข้ากระเป๋าเขาอ่ะคุณถ้าไม่เชื่อใจเขาก็ไปอ่ะ
อ่า ครับ
<laughs> ใช่ไหมผมปล่อยพระเขาไปขาย
อ่า
เงินเข้าไหม
อ่า
เงินเข้าที่ไหน
ครับ
เข้าเขา
ครับ
ถ้าไม่เชื่อใจกัน
ก็ลำบากอีก
ไปไม่รอด
ครับ
วันนี้ขายได้ผู้นี้หายตัว
ไอ้กรณีที่คนจีนจะเดินเข้ามาซื้อเนี่ยเขาไม่ซื้อเนี่ย
มีก็มีหลายแบบเนาะเราก็ต้องเข้าใจเนาะเขาบางคนก็เดินเข้าประจานเขาก็เขียนของถูกๆไม่ว่าจะแท้หรือปลอมเขาก็จะมีจุดของเขาเขาจะหาจุดของเขาขายได้แม้แต่ยัง
มีหลายแบบ
แม้แต่ผงปลาเต็กอะไรก็ขายได้หมดถ้าสมมุติอะไรที่จะมีตลาดของเขาก็ขายได้หมด
ครับ ครับ
แต่ว่าจุดขายอยู่ตรงไหน แล้วแบบเล่นแบบถูกต้องมันก็ยังไม่มี
ครับผม
ถ้ายังไม่มีก็ไม่มีวันถูกต้องก็ไม่มีวันดี
ครับ
เราก็ทำให้ถูกต้องก่อน นี่คนนะขอให้แบบทุกคนมารวมอยู่ในหนึ่งเดียวกัน
นะที่คนไทยอยากไปขายเมืองจีนเนี่ย มันไม่หมู
ผมคนสิงคโปร์ครับ ผมพูดจีนได้ครับ
คุณพูดจีนได้
ผมยังเข้าไม่ได้เลย
คนสิงคโปร์พูดจีนกลางได้
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ คนไทยนะครับที่ส่วนใหญ่คนไทยพูดจีนกลางแบบไทยๆหมดสิทธิ์เลย
พูดได้ก็เข้าไม่ได้อยู่ดี
ครับผม
คุณเป็นใคร
完了没？我有事。
เนาะ
นี่
一下子啊OK
นะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณเป็นภาษาจีนนะ
谢谢
เสียเสียแค่
OK，谢谢。
นี่นะครับก็ฝากติดตามมาครับใครที่เชื่อว่าพระสม เอาคนจีนมาออกคลิปแล้วจะไปเมืองจีนนะครับคนจีนแท้ๆ คนจีนฮ่องกงสิงคโปร์ยังไปลำบาก
ไม่
对，
ถ้าคุณไม่รู้จักเทคนิคการใช้พูดนะครับ เหมือนกับว่า
เอาคุยกันง่ายๆนะถ้าสมมติ
คำว่าราคาเขาจะเป็นพารา
ครับ
คนไทยจะพูดเป็นพารา
สมมตินะเราก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรนะเราพูดถึงว่าเราเก่งเราจะไปเปิดร้านที่ฮ่องกง
ครับ ครับ
คุณยังเปิดไม่ได้นะ มาเฟีย
นี่นะครับ เอาสู่กันฟังนะครับสำหรับคนที่คิดว่าพระเอา ผมก็คิดผิดเหมือนกันเนี่ยเอาคนจีนมาออกคลิปคิดว่าจะไปจีนได้นะครับ ไปได้แค่สิงคโปร์มาเล
嗯
ใช่ถูกต้อง
แค่นั้นนะครับ
ถูกต้องครับ
ที่เข้าเมืองจีนนั้นไม่ได้นะครับ
ไม่มีทางฮะ ไม่มีทาง
คนเมืองจีนไม่รู้จัก YouTube
ไม่มีน้อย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 
น้อยมาก เปอร์เซ็นต์น้อยมากเขารู้จัก TikTok
น้อยน้อยน้อยถ้าวิวที่的人很少啊
嗯
啊
嗯，
เขาก็ไม่รู้จักนะครับ แต่ TikTok เขาเรียกว่าโตวิง
抖音抖音
抖音，抖音，中国在玩的软件叫抖音。
นี่นะครับ
抖音
นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
มีโอกาสคงได้คุยกันอีกนะครับ
สวัสดีครับ
และได้เจอกันอีกนะครับ
โอเค ได้ครับ
ขอบคุณมากครับนี่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ได้ครับ ก็